Once upon a time, there were two brothers, the children of King Esmond of Alarius. Esmond was an honorable ruler and keeper of the magical crown of unity. The king used his power to bring peace and prosperity to all people of the kingdom of Alarius. One day, the two brothers exploring uncharted lands beyond the kingdom's borders and stumbled upon a cave. Inside they discovered a peculiar cloak, the Nightshard. Though the brother not sure the artifact, ignored the warning from his brother to stop it. Even touch the Nightshard. In the cloud of darkness that covered the surrounding kingdom, Maggie, the butterfly cave, trying to escape the darkness. But it was too late. The Nightshard had infected people and could not be removed. Back in the castle, King Esmond was furious with Such careless behavior is unacceptable for a prince. You will never become king. The Nightshard was You have the heir to the throne. Take what is yours and claim the crown of unity. Your days are over. He screamed, attacked his father. And so the king was killed by his own son and the power of the Nightshard. Daniel tried to stop his power but corrupted and turned to darkness as well. The corrupted guards started chasing the brother who barely escaped alive. After running for miles, he finally reached the serene grasslands something safe. Now it is up to you. Build your kingdom, provide shelter for your people, and face the Shadow King.
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับผมกลับมาพบกับผม GAMEOFF อีกแล้วเช่นเคยกับเกมที่มีชื่อว่า Kingdom Builder นะครับผมเป็นเกมแนวแบบว่า พระราชาตกอับสร้างเมือง <laughs> ไม่น่าใช่นะ โอเคงั้นเรามาเริ่มกันก่อนเลยนะครับว่าเราจะสร้างอะไรกันดี อันนี้สิ่งที่เราสร้างได้ทั้งหมดนะโอ้ ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมสร้างอันนี้ก่อนแล้วกันนะ เป็นเหมือนแบบว่าที่เก็บอาหารของเราที่เก็บเบอร์รี่นะ เอาไว้ตรงนี้โอเคแล้วเราต้องไปตัดไม้มา3อัน เกมนี้ก็เนื้อเรื่องก็คล้ายๆกับว่าพระราชานะครับโดนเนรเทศออกมา ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ กับเนรเทศออกมาสร้างเมืองนะแล้วก็เราต้องสร้างบ้านที่เป็น คนงานนะครับ บ้านคนงานเดี๋ยวผมจะเอาไว้ฝั่งนี้แล้วกันนะครับ นี่เราก็ไปตัดไม้มา5อันนะครับ เกมนี้ไม่มีอะไรยากเลย จะพูดติดอ่างทำไมวะเนี่ย <laughs> โอเค ตัดไม้มาโอเค ช่วงแรกๆก็จะเหนื่อยหน่อยครับเพราะว่าไม่มีลูกน้องนะ เฮ้ย
โยโอเออือเออโยโยไปเออไปโยโย
ฮึบเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโหไป ยกไป อีก 2อัน ตัดทีเดียว2ไปเลยตัดทีเดียว3ไปเลยได้ไหมไม่ได้ เราต้องทำเวลาหน่อยนะเพราะว่าถ้าตอนกลางคืนแล้วมันจะมีแบบว่าพวก ผีมานะครับ ผีจากที่พระราชาส่งมาอันนี้นะเราได้ลูกน้องมาละ แล้วเราก็เอา ลูกน้องเข้าไป ในแคมป์นะครับเพื่อที่จะมาช่วยเรา ตัดต้นไม้หรือว่าทำงานนะครับ ไปตัดต้นไม้ต่อนะครับ เราจะสร้างอะไรอีกนะก็ต่อไปเราจะสร้างเบอร์รี่นะครับผมเป็นฟาร์มเบอร์รี่เพราะว่า อะไรเพราะว่าเรากินอาหารจากการ เขาเรียกอะไรอ่ะจากการเอาเบอร์รี่มาใส่ตรงเนี้ย นะครับตรง food เนี่ย food อะเวลาเราเบอร์รี่มาใส่นะครับมันก็จะแบบว่า นะคนงานก็จะกินผมจะอธิบายไงดีวะ <laughs> ก็เหมือนกินแทนข้าวอ่ะ <laughs> โอเค เร่ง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 สักนิดนึงนะครับ เราต้องทำเวลาก่อนที่มันจะมืดจะค่ำ โอเค พระราชาตกอับกับลูกน้องอีกหนึ่งคน <laughs> ตัดไม้ไปฮึบเฮ้ยเฮ้ย ขยันขันแข็งหน่อยครับ ฮึบเฮ้ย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  โอ้เกมมันเป็นเกมน่ารักดีนะ โอเคเราได้แล้วเราก็ต้องขาดวิลเลจเจอร์ใช่ไหมเราขาดลูกน้องนะครับเขาเรียกอะไร ลูกบ้าน เพราะฉะนั้นเราจะปลูกลูกบ้านเพื่อจะมาทำงานอีกหนึ่งคน ตรงนี้เราต้องถางออกนะตรงนี้เราจะสร้างเป็นบ้านนะครับ อยากเห็นไหมว่าลูกน้องเราเป็น ลูกน้องเราต้องการอาหารเนาะเพราะฉะนั้นเราต้อง ฟาร์ม นี่ตัดทีละ3 triple kill โอเคได้อยู่นะครับ ใส่มานะ ใส่มา ใส่มาลูกน้องใส่มาสวยนะครับพอเราได้ลูกคนงานมาแล้วเราก็เอาคนงานมา assign เข้าไปเลย นะครับเขาจะเก็บ เบอร์รี่ตรงนี้นะครับเราเบอร์รี่มันก็จะมาอยู่ในกล่องนี้เราก็จะเอาเบอร์รี่จากกล่องนี้มาใส่ ใน food ได้นะครับผม นี่แต่เราเก็บเบอร์รี่จากป่าก็ได้นะแต่มันจะไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะสร้าง อะไรดีนะ blacksmith ก็จะมีดาบเดี๋ยวผมสร้างกลุ่มคนงานอีกคนนึงดีกว่าวะ รวดเร็วเลยแล้วกันนะครับ นี่สร้างกลุ่มคนงานอีกสักคนนะครับ เฮ้ยดีหรือเปล่าวะ ไม่เป็นไรสร้างอีกก็ไม่เป็นไรครับ แต่คนงานเยอะก็เขาก็จะมาแย่งอาหารเรานะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เขาเรียกอะไรเรายังไม่ได้ทำเขาเรียกว่าส่วนของการขนส่งนะครับ เราไม่มีคนที่ขนส่งนะ งั้นเราก็คาเขาไว้ก่อนนะครับนี่ เนี่ยมันไม่มีคนคอยเดินเก็บอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเราต้องสร้าง ใช้5นะครับ ฮึบฮึบ เอามาใส่เลยลูกน้องทำดีมาก ฮึบฮึบฮึบ ข้อ ฮึบฮึบ เอาไปใส่เลยลูกน้องสวยงามมากครับผม พอเราได้เสร็จปุ๊บนะครับแล้วเราก็แอดไซน์คนเข้าไปเลย นี่ เขาก็จะเป็นคนคอยเก็บ กล่องจากที่ เราเก็บเบอร์รี่แล้วก็เอาเบอร์รี่มาทำเป็นอาหารตรงนี้นะครับ ง่ายนิดเดียวเกมง่ายนิดเดียวนะ ต่อไป เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่า สร้างกระท่อมอีกกระท่อมหนึ่งนะครับ สร้างกระท่อมอีกกระท่อมหนึ่ง เฮ้ยต้นไม้พวกนี้มันเกะกะจังเลย โอเค สร้างกระท่อมอีกกระท่อมหนึ่ง นี่ ไปตัดต้นไม้มา โอ้พระราชาต้องทำทุกอย่างเลยเหรอวะเนี่ย จริงๆพระราชามันไม่ควรจะทำอย่างนี้ป่ะวะ <laughs> พระราชามันควรจะนอนจุ้ยๆอยู่ที่ห้องไม่ใช่เหรอ ได้อยู่ พระราชารักประชาชนไป ได้แล้วครับ ได้คนงานเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับแล้วเราก็จะปลดล็อกตรงนี้นะครับ จะสามารถเอาคนงานมาช่วยเราได้นะ แต่เราจะไม่ทำอย่างนั้น เราจะสร้างตอนนี้อาหารโอเคอยู่ครับแล้วก็เราจะสร้าง อะไรเดียวเอา blacksmith ละกันนะครับมาตีอาวุธ วางตรงนี้ไม่ได้วางตรงนี้ละกัน เหยียบนิดนึง โอเค ทำไมเราไม่เอาลูกน้องมาช่วยวะ เราลูกน้องมาช่วยดีกว่ายังไงไหนมันก็ว่างงานละ ช่วยตัดไม้หน่อยเราจะมืดแล้ว ต้องรีบนิดนึงนะครับเพราะว่าใกล้มืดแล้วนะครับ ถ้ามืดแล้วเราจะไม่มีอาวุธมาสู้กับผีนะครับ เป็นผีที่พระราชาส่งมา พระราชาของ เมืองที่เราถูกเนรเทศส่งมานะ Dark Shadow โอเคช่วยกันช่วยกันตัดต้นไม้เร็ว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 จะมืดแล้วจะมืดแล้ว ไวกว่านี้ไวกว่านี้ไวกว่านี้ ทันป่ะครับ ตรงนี้คือตัดจนแบบเกลี้ยงหมดแล้วอะ หลงรักสาวพัทยาโอเคทันแต่เราไม่มีคนงานเลย งั้นเราไปถอนคนงานตรงนี้ออกคนหนึ่งแล้วกัน เราก็เอาเข้ามาทำผลิตอาวุธตรงนี้นะครับ โอเคผมต้องการไม้อีก3นะครับเพื่อจะสร้างดาบ เฮ้ยลูกน้องช่วยตาหน่อยเร็วจะมืดแล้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 วเร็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 ว ทำเวลาหน่อยครับทำเวลาหน่อย อ่ะ โอเค ได้ดาบมาแล้วเรียบร้อยครับผม พร้อมที่จะสู้กับผีแล้ว แต่ผมอยากให้ลูกน้องผม ได้อีกอันหนึ่งอ่ะ ขอคาบอีกแล้วกันนะเพราะว่า ต้องให้ลูกน้อง เฮ้ย drop โอเค drop มาแล้วผีมาแล้วครับผีมาแล้ว ผีมาแล้วผีมาแล้วผีมาแล้ว ปึ๊บ drop นี่ ให้ลูกน้องไปแล้วเราก็ไปสู้กับผี Dark Shadow เหรอ โอ้โหมันตีโคตรแรงเลยอะเป็นไปได้เหรอเฮ้ยหลบจุกจุกหลบเฮ้ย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  เฮ้ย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 โหหลบทัน มาดิก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นี่หว่าไม่ได้ตึงไม่ได้ตึง โอเค คืนนี้เราผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ตัดต้นไม้ต่อ โอเคเดี๋ยวผมจะสร้างแต่อาหารเราเหลือเฟือเลยนะ แต่ผมขอคาบอาวุธแล้วกัน คาบอาวุธเพิ่มแล้วกันนะครับ ให้ลูกน้องแบบว่า ช่วยตี ตรงนี้เบอร์รี่เต็มเลย เบอร์รี่เต็มเลยอะ จะมาใส่เลยลูกน้องครับสวยงามครับลูกน้อง โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปให้คนนี้ถือนะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวผมจะสร้าง จริงๆต้องสร้าง คนงานเพิ่มนะครับแล้วก็ สร้างโรงแบบว่าโรงตัดไม้ปะ ต้องสร้างโรงตัดไม้เพิ่มแต่โรงตัดไม้ต้องใช้ เป็นแร่ เป็นหินวะใช่ต้องใช้หิน เดี๋ยวสร้างคนงานเพิ่มก่อนละกันนะครับ มันเอียงปะในบ้าน โอเคเอียงนิดหน่อยไม่เป็นไร โอเคตอนนี้อาหารการกินเราก็ โอเคอยู่นะจริงๆเราถอนบ้านออกก็ได้นะ เราถอนบ้านออกแต่คนเราไม่หายนะแล้วเราก็แบบว่าสร้างแบบว่าทำบั๊กอะทำบั๊กสร้างบ้านได้อีกอะไรเงี้ยมันเป็นเกมแบบ ตอนนี้มันเกมมันยังไม่ค่อยได้พัฒนาสักเท่าไหร่นะครับ โอเคครับสำหรับ part 1นะครับผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปไว้ชมกัน part หน้านะครับขอบคุณครับชามุย